ตั้งสติสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกายชัดเจน การรู้ตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกายชัดเจนนั้น จะนำมาซึ่ง สมาธิพลังปัญญาพลัง ซึ่งเป็นพลัง ของใจ อันดวงใจของเรา จำเป็นที่จะต้องรู้จัก สร้างพลังขึ้น ภายในหัวใจของเรานั้น หากจิตใจดวงใด ไม่รู้จักสร้างพลัง โดยเฉพาะพลังแห่งธรรม หากไม่รู้จักสร้างพลังแห่งธรรม ขึ้นในหัวใจดวงนั้นแล้ว หัวใจดวงนั้น ย่อมจะอยู่ในโลกใบนี้อย่างทุกโศกครอบงำนั่นแหละ หัวใจที่ไม่รู้จักสร้างพลังแห่งธรรม ขึ้นภายในดวงใจดั้งเดิมแท้แห่งตนนั้น หัวใจดวงนั้นย่อมจะ ว้าเหวและเงียบเหงาอยู่ในดวงใจนั้น เมื่อหัวใจดวงนั้น ว้าเหวและเงียบเหงา อยู่ในหัวใจดวงนั้น หัวใจดวงนั้นย่อมจะ อยู่เย็นเป็นสุขไม่เป็น ย่อมจะ อยู่อย่างอิสรภาพ อิสรธรรมไม่เป็น หัวใจดวงนั้น ย่อมจะไป อิงอาศัยอารมณ์ อิงอาศัยความคิดฝันดีชั่วทั้งปวงในใจนั้น หัวใจที่ไม่รู้จักอิสรธรรม แม้ว่าบางกาลเวลา จะไม่ว้าเหวเงียบเหงาก็ตาม แต่หัวใจที่ไม่รู้จักความเป็นอิสรธรรมแห่งตนนั้น ย่อมจะอยู่เย็นเป็นสุขไม่เป็น เหมือนกัน อยู่เย็นเป็นสุขไม่เป็น จะต้องคอย แอบอิงอาศัยอารมณ์ ในโลกรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอยู่เรื่อยไป ย่อมจะแอบอิงอาศัยความคิดฝันต่างๆในใจนั้น นั่นคือความลุ่มหลง นั่นก็คืออาสวะ แห่งความหลงนั่นเอง การสร้างพลังแห่งธรรม ขึ้นในหัวใจของเรานั้นจึงจำเป็น สำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย จะอยู่ในวัดวาอาราม หรือนอกวัดก็ตาม การสร้างพลังแห่งธรรม ไว้ในหัวใจเสมอๆและหมั่นสร้างหมั่นบำเพ็ญ ทุกๆวันนั้น เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้อง ใส่ใจ สำเนียกคำนึงถึง ปฏิบัติ ให้มากเจริญให้มาก ฉะนั้นแล้วเนี่ย ผู้ใดเห็นสภาวะธรรมในปัจจุบันเนี่ย ก็จะเกิดความไม่งอนแง่นคลอนแคลนได้ คือเห็นสภาวะธรรม ของร่างกายเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันเห็นลมหายใจเข้าออกอยู่เป็นประจำเนืองนิดนี่แหละ หากคนใดรู้จักสติที่รับรู้กายเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันได้เช่นนั้น หากคนใดรู้จักสติ ที่มองเห็นกายเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันได้ จะพร้อม กับเห็นลมหายใจเข้าออกหรือไม่พร้อมก็ตาม ได้ทั้งนั้น สติแนบรู้กายเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันก็ดี หรือ มีอาการ เห็นร่างกายเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน ไม่ว่าจะรับรู้ แนบรู้กายเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน ไม่ว่าจะเห็นรูปกายเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน นั่นคือตัวสติ จะนำมาซึ่งสมาธิญาณ จะนำมาถึงสมาธิ อันเป็นสมาธิที่ทำให้ใจผ่องใสประภัสสรดั่งเดิม และจะทำให้ใจเนี่ยเมื่อใจเป็นประภัสสรดั่งเดิมได้ใจดวงนั้นจะปราศจากความคิดฝัน ดีชั่วทั้งปวงนั้น จะเป็นอิสระไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆของใจดวงนั้น อิสระ จนกระทั่งว่า เกิด ปัญญาญาณรู้ดีรู้ชอบ ละสังโยชน์3ละสังโยชน์5ละสังโยชน์10ประการ เป็นลำดับขั้นภูมิธรรมไปได้ พบกับ หัวใจดั้งเดิมแท้แห่งตน ซึ่งผ่องใสประภัสสรและบริสุทธิ์บริบูรณ์ ซึ่งปราศจากกิเลสอาสวะครอบงำซึ่งปราศจากรูปนามขันธ์ห้าครอบงำ เป็นสภาวะไร้รูปไร้นาม นั่นคือผล จำนง มุ่งหมายของผู้ปฏิบัติธรรม อย่างพวกเราทั้งหลาย ปัจจุบันนี้เป็นสิ่งที่ท้าทาย ว่าสติ ความรู้ตัว แนบรู้ไว้ที่กายตลอดกาลเวลาได้ไหม มีความชัดเจนแค่ไหน วันเวลา ที่ล่วงเลยผ่านไปแล้วนั้น เราไม่สามารถที่จะหวนคืน เอากลับ มาเป็นปัจจุบันนี้ได้ วันเวลาที่ล่วงเลยผ่านไปแล้วนั้น และสิ่งต่างๆที่เรา ผ่านพ้นมันมานั้นที่เราผ่านพบมันมาแล้วนั้นน่ะไม่ว่าเราจะพบกับใครบุคคลใดไม่ว่าเราจะ กระทำอะไรพูดอะไรคิดอะไร กับกาลเวลาอดีตที่ล่วงไปแล้วนั้น มันย่อมล่วงไปเช่นนั้นเพราะว่ามันไม่เที่ยง อันว่าชีวิตร่างกายและจิตใจความคิดนี้ในปัจจุบันนี้ล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน มีแต่ความไม่เที่ยงตลอดกาลเวลา อดีตที่ล่วงไปแล้วนั้นเป็นต้น นั่นคือธรรมะสอนใจ นั่นคือสภาวะธรรมสอนใจ เราจำเป็นที่จะต้องรู้จัก สภาวะธรรมสอนใจนั้น สภาวะธรรมสอนใจนี่เป็นสิ่งสำคัญ เราจะต้องรู้จักให้ได้ สภาวะธรรมสอนใจ สิ่งต่างๆที่ล่วงไปนั้นนั่นแหละล้วนเป็นสภาวะธรรมสอนใจสิ่งทั้งปวงในโลกในอดีตในอนาคตหรือปัจจุบันนี้ก็ดี มีร่างกายและความคิดทั้งหมดเป็นต้นก็ดีนี่แหละคือสภาวะธรรมสอนใจเรา ล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนทั้งนั้นแหละ แต่เราต้องมีสติมีปัญญามีความรู้ตัวทั่วพร้อมเสมอเสมอนี่แหละ เราถึงจะเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนของมันได้ และใจของเราก็จะปล่อยวางมันได้ใจของเรานั้นก็จะพบกับสารที่สุขที่รุ่งเรืองและเร้นลับ ภายในหัวใจดั้งเดิมแท้แห่งตน ซึ่งปราศจากรูปร่างกายและความคิดดีชั่วอย่างสิ้นเชิงนั้น อันว่าหัวใจดั้งเดิมแท้แห่งตนนั้น มันเป็นสัจธรรมอันสูงสุดซึ่งเป็นสิ่งที่มีอยู่กับเราตลอดกาลเวลา และมันก็มิได้หายไปจากเรา แม้ในขณะที่พวกเราทั้งหลายกำลังหลงผิดอยู่ด้วยอวิชชามารกำลังหลงผิดอยู่ด้วยโมหะมารความหลง เหล่านั้น เพราะความหลงนี่แหละ หลงอยู่ในรูปร่างกายเป็นต้นหลงอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสในภายนอกเป็นต้น หลงอยู่ในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์เป็นต้นเหล่านี้ความหลงหลงหลงนี่แหละ ความหลงตัวเดียวนี่แหละเป็นเครื่องปิดบัง ปิดบังไม่ให้เรารู้แจ้ง หัวใจดั้งเดิมแท้แห่งตน นั้น หัวใจดั้งเดิมแท้แห่งตนนั้นก็ ไม่สามารถที่จะเปล่งรัศมี ฉายแสงแวววาว ฉายแสงแวววาวออกมาให้เราเห็นแจ้งชัดประจักษ์ได้ก็เพราะว่าโมหะความลุ่มหลงในร่างกายหนึ่งลุ่มหลงในเวทนาความสุขความทุกข์ในกายในใจนั้นหนึ่งลุ่มหลงอยู่ในสัญญาอารมณ์นั้นหนึ่งลุ่มหลงอยู่ในความคิดดีชั่วนั้นหนึ่งลุ่มหลงอยู่ในวิญญาณความรับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจนั้นหนึ่ง ลุ่มหลงอยู่ในกิเลสตัณหาซาตานต่างๆในใจนั้นความลุ่มหลงลุ่มหลงลุ่มหลงนี่แหละ เป็นเครื่องปิดบัง ไม่ให้ใจของเราเนี่ย สว่างไสวรุ่งเรือง อิสรภาพอิสรธรรม ไม่ให้ใจของเราเนี่ย วิมุตติธรรมขึ้นมานั่นเอง ฉะนั้น การที่เรารู้จักปราบความลุ่มหลงดับความลุ่มหลงในหัวใจนี้เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งเป็นหน้าที่ของผู้ปฏิบัติธรรมที่ดี อันเราพึง จะต้องรู้จักกันให้ได้ ฉะนั้นการดำรงสติสัมปชัญญะ ไว้ที่ร่างกายตลอดกาลเวลานั้น นั่นคือกุยหมายป้ายทางนั่นคือหนทางนั่นคือมรรคาประเสริฐ ซึ่งเรา จะไปมองข้ามไม่ได้ ปัจจุบันกายนั่งลมหายใจเป็นต้นปัจจุบันความรับรู้กายนั่งลมหายใจเข้าออก ปัจจุบันความรู้ตัวทั่วพร้อมเต็มเปี่ยม เต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายเสมอเสมอเสมอ เป็นไปเพื่อเว้นขาดสลายปล่อยวางความคิดให้ขาดสะบั้นไปเป็นไปเพื่อดับนิวรณธรรมทั้ง5ประการเป็นไปเพื่อดับ เป็นไปเพื่อดับความง่วงเหงาเหานอนเป็นไปเพื่ออยู่เหนืออำนาจของความง่วงเหงาเหานอน เมื่อเราอยู่เหนืออำนาจของความง่วงเหงาเหานอนได้มีอุบายธรรมมีปัญญาประเสริฐรู้จักจัดการรู้จักดับ ถีนมิทะความง่วงเหงาเหานอนนั้นได้ ร่างกายก็จะนั่งตัวตรงศีรษะก็นั่งตัวตรงไม่โยกโคลน แล้วก็จะนั่งสมาธิแบบสง่างาม เรียกว่านั่งกายก็เป็นสมาธิใจก็เป็นสมาธิความเป็นจริงแล้วร่างกายก็ไม่ใช่สมาธิ แต่ร่างกายเนี่ยเป็นรูปแบบของการนั่งสมาธิ ร่างกายเนี่ยเมื่อเรานั่งตัวตรง ศีรษะตรงเนี่ยร่างกายที่นั่งตัวตรงนั่งไม่สั่นคลอนความง่วงไม่ครอบงำเนี่ยร่างกายเนี่ยแหละ จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เรากำหนดจิตได้ดีจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดสมาธินั่นเอง แต่ร่างกายไม่ใช่ตัวสติตัวสมาธิตัวปัญญา ไม่ใช่ตัวใจดั้งเดิมแท้แห่งตนแห่งเรา แต่เป็นเครื่องมือ เป็นเครื่องมือบำเพ็ญธรรม ร่างกายนี้เป็นเครื่องมือบำเพ็ญธรรม เป็นเครื่องมือบำเพ็ญ ให้เราเกิดสติสมาธิปัญญาธรรม ให้มีพลังแข็งกล้าขึ้นมานั่นแหละ ฉะนั้นการสร้างพลังธรรมการรู้จักสร้างพลังธรรม รู้จักสร้างพลังแห่งธรรม เป็นหน้าที่ของผู้มีปัญญา ผู้มีปัญญามีบุญญาธิการเก่าก่อนในอดีตชาติที่สะสมมาเป็นเวลาช้านานนั้นเมื่อได้เกิด มาพบกับศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ผู้มีปัญญานั้นย่อมขวนขวายบำเพ็ญปฏิบัติอยู่ในหลักพระธรรมคำสอนได้อย่างมั่นคงต่อไปนั่นแหละ เมื่อใดมาได้ยินได้ฟังพระธรรมคำสั่งสอน ของศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ย่อมจะ เกิด ปัญญานั้นย่อมสว่างไสว ย่อมเห็นทาง ย่อมเห็นว่าสิ่งที่ควรทำสิ่งที่ควรละความชั่วการกระทำทางกายวาจาจิตใจเป็นสิ่งที่ควรละสิ่งที่ควรบำเพ็ญปฏิบัติคือเจริญอริยมรรคมีองค์8ศีลสมาธิปัญญาอริยมรรคมีองค์8สติปัฏฐานทั้ง4นี่แหละ นี่คือกิจที่ควรทำผู้มีปัญญาที่เคยสะสมมาเป็นเวลาช้านานในอดีตชาติที่ผ่านมานั้น ย่อมจะสามารถประคับประคองตน ให้เดิน ไปในเส้นทางแห่งพุทธะทั้งหลายเนี่ยได้อย่างมั่นคงได้ ย่อมจะสามารถเข้าใจประคับประคองตน ไม่ให้ประพฤติ ผิดศีลธรรม แต่ประคับประคองตนให้ตั้งมั่นในการบำเพ็ญ ในศีลในธรรมให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้จนกระทั่งว่าได้ดวงตาเห็นธรรมได้ ผู้มีปัญญาเนี่ยย่อมจัดการย่อมจะประคับประคองจิตใจให้เป็นไปเพื่อดับกิเลสตัณหานิวรณ์ซาตานในหัวใจให้หมดสิ้นให้เบาบางเป็นอย่างน้อย และแล้วก็ เมื่อมีปัญญาอย่างมากปัญญาเพิ่มพูนเพิ่มพูนปัญญา รู้จักบำเพ็ญภาวนามยปัญญารู้จักสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาปัญญาจากการได้ยินได้ฟังปัญญาจากความคิดอ่านไต่ตอง ปัญญาเกิดจากการเจริญสติปัฏฐานภาวนาสมาธิภาวนานี่ เขาเรียกว่าภาวนามยปัญญาเนี่ยจะเกิดเพราะสติภาวนาสมาธิภาวนาอยู่ในกายเวทนาจิตธรรมนี่เอง ปัญญาภาวนาเกิดขึ้นได้เพราะบุคคลมันขยันเจริญสติภาวนาสมาธิภาวนาอยู่ในกายเวทนาจิตธรรมนั่นแหละภาวนามยปัญญาเกิดจากการที่เราเพียรเราหมั่นเราขยันระลึกพิจารณาร่างกายหนึ่งระลึกพิจารณาความสุขความทุกข์ในกายในใจนั้นหนึ่งระลึกพิจารณาความคิดดีชั่วนั้นหนึ่งระลึกพิจารณาธรรมที่เป็นกุศลอกุศลนั้นหนึ่งระลึกพิจารณาให้เห็นความไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาให้เห็นความไม่เที่ยงความเกิดดับความสลายความไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตน ระลึกพิจารณาซ้ำซักซ้ำซ้ำซักซ้ำซักนั่นแหละคือหนทาง ที่จะทำให้ภาวนามยปัญญาเจริญรุ่งเรืองนั่นแหละคือระลึกพิจารณานั่นแหละ เป็นหนทางให้เกิดญาณทัศนะเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงรู้แจ้งในกายเวทนาจิตธรรมนั้นรู้แจ้งเพื่อไม่เอาเพื่อไม่ยึดมั่นรู้แจ้งเพื่อละสังโยชน์สามละความเห็นผิดว่ากายเป็นเราจิต จิตเป็นกายกายเป็นจิต เพื่อละความเห็นผิดว่าความสุขความทุกข์ในกายในใจเป็นจิตเราจิตจิตเป็นความสุขความทุกข์ในใจในกายนั้น จิตนั้นไม่ใช่ร่างกายจิตนั้นไม่ใช่ความสุขความทุกข์ในกายในใจนั้นจิตนั้นก็คือจิต สักแต่ว่าจิตแต่เป็นสักแต่ว่าจิตที่จะต้องบำเพ็ญที่จะต้องรู้จักทำให้มันผ่องใสให้มันประภัสสรนั่นแหละ จากที่มันมัวหมองมันเศร้าหมองก็ให้มันสว่างไสว ผู้มีปัญญาย่อมประคับประคองสติแนบรู้กายเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันได้แต่ผู้โง่เขลาล่ะทำไม่ได้หรอกผู้โง่เขลาเนี่ยปฏิเสธธรรมของพุทธะแต่ไปคบหาสมาคมธรรมของมาร ผู้โง่เขลาผู้ไม่มีปัญญาย่อมจะอยู่อย่างไร้สติไร้สัมปชัญญะไร้ความรู้ตัวทั่วพร้อมตลอดเวลา ผู้ไม่มีปัญญาผู้โง่เขลา หรือผู้ได้ยินได้ฟังธรรมแล้วยังโง่เขลาอยู่ก็เหมือนได้เหมือนกัน ปล่อยให้ใจฟุ้งซ่านเห่อเหิมไปปล่อยให้ใจลุ่มหลงปล่อยให้ใจเผลอสติเผลอความรู้ตัวตลอด นั่นคือ จะจัดว่าเป็นผู้มีบุญญาธิการมีอินทรีย์แก่กล้าไม่ได้ ถ้าผู้มีปัญญาแล้วเนี่ยประคับประคองให้สติแนบรู้กายทั้งวันได้ ผู้มีปัญญาแล้วเนี่ยย่อมกำหนดจิต ย่อมจะเป็นไปเพื่อดับนิวรณ์ห้า นี่ผู้มีปัญญาแล้วย่อมเข้มแข็งในทุกสภาวะการ เช่นปวดหัวตัวร้อนร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วย ผู้มีปัญญาเนี่ยเช่นสมองจะระเบิด ก็ ไม่ใช่ว่า หัวสมองระเบิดแล้วก็ไปหากินยาลูกเดียวเพื่อที่จะได้ดับเวทนาดับความทุกขเวทนาในสมองนั้น แต่ผู้มีปัญญาเนี่ย ก็เอาอย่างผู้มีบุญญาธิการในการก่อนเช่นปวดสมองสมองจะระเบิดก็กำหนดจิตเข้าสมาธิเนี่ยจนกระทั่งว่าเวทนาเนี่ยความป่วยไข้ในสมองปวดหัวแทบจะระเบิดเนี่ยเวทนาในสมองเนี่ยระเบิดสลายหมดอ่ะ ใจก็โล่งใจก็โปร่งไง สมองโปร่งเลย เนี่ยกำหนดจิตเข้าฌานเข้าสมาธิได้เนี่ย มันก็บรรเทาเวทนาได้ความป่วยไข้ในสมองสมองแทบจะระเบิด มันก็สลายหมด สามารถกำหนดจิตได้ทำจิตได้ คือทำสติให้มีพลังแก่กล้าจนเป็นพลังสมาธินั่นน่ะ สติสัมปชัญญะให้ชัดเจนในปัจจุบันนี้ สติสัมปชัญญะรู้ตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับกายนั้นไม่ใช่สภาวะของการปรุงแต่งคิดนึกทั้งหลาย และจะเป็นสภาวะที่เรา หมั่นบำเพ็ญจนมีพลังแก่กล้าแล้วก็จะทำให้ทำลายกิเลสมารสังโยชน์ทั้งหลายได้ ปัจจุบันเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ปัจจุบัน เรามีฝีมือดีไหมล่ะ ฝีมือดีอ่ะ ถ้าเรามีฝีมือดีมีสติดีเนี่ยฝีมือดีหมายถึงว่าเนี่ย เจริญสติเนี่ยก็เข้าใจเจริญความรู้ตัวเต็มเปี่ยมเสมอเสมอเนี่ยก็เข้าใจเจริญชัดเจนด้วยแล้วประคับประคอง ไม่เผลอไผลไปที่อื่นใดเลยนี่แหละเรียกว่ามีฝีมือ เรามีฝีมือดีไหม ทดสอบกัน เวลาความง่วงเหงาหอนอนเกิดขึ้นน่ะเรามีฝีมือที่จะ ทำให้ใจสว่างอยู่เหนืออำนาจของความง่วงเหงาหอนอนในสมองนั้นได้ไหมล่ะ เรามีฝีมือดีขนาดไหนหรือเอาแต่หลับเอาแต่โยกไปโยกมา นั่นคือฝีมือเราไม่ดี เมื่อฝีมือเรายังไม่ดีพอเราก็พัฒนา คนเรามันต้องพัฒนาปรับปรุงแก้ไขตน ถึงจะดีขึ้นมาได้ หากเราไม่พัฒนาปรับปรุงแก้ไขตน ก็ไม่มีวันที่เราจะได้ดีได้การพัฒนาปรับปรุงแก้ไขตน เป็นสิ่งจำเป็น กาลเวลาย่อมไม่คอยท่า บุคคล พึงขวนขวายบำเพ็ญกิจที่ควรทำนี้เสีย กิจที่ควรทำ คือการบำเพ็ญธรรมเจริญธรรมปฏิบัติธรรม สร้างพลังแห่งธรรม ไว้ในหัวใจเสมอเสมอนี่ เพื่อป้องกันโรคภัยไข้เจ็บเหลือบยุงของกิเลสซาตาน มากัดก่อนกัดกินจิตใจของเรา เพื่อป้องกัน ความทุกข์ใจเหตุให้เกิดทุกข์ใจ อันจะอุบัติเกิดขึ้นในวันข้างหน้า เมื่อพลังธรรมตบะธรรมเราสร้างไว้ดีแล้วเข้มแข็งดีแล้วเนี่ย มันก็จะต้านทานและดับความทุกข์ใจเหตุให้เกิดทุกข์ในใจในนั้นได้ ฉะนั้นการสร้างพลังแห่งธรรม ไว้ประจำในหัวใจเสมอเสมอนั้น เป็นหน้าที่ของผู้มีปัญญา จะพึงบำเพ็ญขวนขวายปฏิบัติ เพราะฉะนั้น สิ่งนี้เราจะต้องพิจารณาไต่ตอง การพิจารณาไต่ตองปรับปรุงแก้ไขตน เท่านั้นแหละเราถึงจะเจริญได้ทุกสภาวะการเราต้องมีสตินำหน้าตลอดสติคือความระลึกรู้ระลึกได้นำหน้าตลอดมีปัญญานำหน้าตลอดทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องภายนอกหรือเรื่องในกายในความคิดในอารมณ์ในความคิดของเราก็ตาม สติและปัญญานั่นแหละ ที่จะทำให้เราฟันฝ่าอุปสรรคขวากหนามทั้งภายนอกและภายในใจให้ลุล่วงผ่านพ้นมันไปได้ จนกระทั่งว่าใจเราหลุดพ้นไปจากอาสวะแห่งความหลงทั้งปวงได้ แล้วก็จะเป็นใจที่สว่างไสวดังดวงจันทร์เต็มดวงนั่นแหละเมฆหมอกทั้งสีดำสีขาว ผ่านไปก็ไม่เกาะเกี่ยว เมฆหมอกสีดำสีขาว สีขาวคือบุญ สีดำคือบาปคือกิเลส ไม่เกาะเกี่ยวกัน แล้วเมฆหมอกก็ไม่มีความหมายใจสว่างไสวดังดวงจันทร์เต็มดวง พร้อมที่จะเปล่งรัศมี ฉายแสงแวววาวอยู่ในหัวใจของเรานั้น แล้วก็จะเป็นจิตใจที่มีคุณค่า มีราคา ก็จะเป็นจิตใจที่ไม่อาบเฉาถ้าอาบเฉาก็ไม่เที่ยงไม่เที่ยงก็ทำกำหนดรู้ไม่เที่ยงไม่เที่ยงเป็นไตรลักษณ์ไม่เที่ยงอะไรไม่เที่ยงความคิดก็ไม่เที่ยงกิเลสอะไรอ่ะใจสมองผ่องแผ้วไม่เที่ยงไม่เที่ยงจนกระทั่งใจหลุดพ้นน่ะ จนกระทั่งใจหลุดพ้นเป็นธรรม เป็นธรรมธาตุเป็นธรรมทั้งแท่งน่ะมันก็จบ ตราบใดที่ ใจดวงเนี้ย ยังหวั่นไหวยังไม่เที่ยงอยู่เนี่ยก็ไว้ใจไม่ได้เพราะใจยังไม่เที่ยงตรง ยังไม่เที่ยงตรงต่อเหตุผลอรรถธรรมคำสอน ใจยังไม่เที่ยงตรงต่อภาวะสติสมาธิภาวนามยปัญญาในใจนั้น ใจนั้นยังไม่เที่ยง ยังไม่เที่ยงต่อความหลุดพ้นต่อวิมุตติธรรม ก็เราก็จะประมาทไว้ใจดวงนั้นไม่ได้เราจะไว้ใจดวงนี้ไม่ได้เพราะใจดวงนี้เต็มไปด้วยกิเลสมารกิเลสตัณหาครอบงำอยู่เสมอ เราจะไว้ใจ ใจดวงนี้ของเราไม่ได้ ฉะนั้นเราก็ต้องรู้ กุยหมายปลายทางเราจะไปทิ้งไม่ได้ ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยสติปัฏฐานเนี่ย สติแนบรู้กายทั้งวันเนี่ยต้องบำเพ็ญขวนขวายให้สมบูรณ์ ฝากข้อคิดแต่เพียงเท่านี้ก่อน เอวังพอสมควร